อ่าที่จริงธรรมะเนี่ย มันก็เรื่องเดิม ถ้าพูดเรื่องใหม่เพื่อเรื่องอื่นมันก็ไม่ใช่ธรรมะที่จริงธรรมะเนี่ยก็คือเรื่องทุกข์เนื้อแท้ของศาสนาพุทธจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์เห็นไหมหรือเรียกว่าอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าอริยสัจสี่เนี่ยมรรคเป็นตัวสุดท้ายทำไมมรรคไปอยู่ตัวสุดท้ายเพราะว่าถ้าเราดับลงซึ่งทุกข์แล้วค่อยรู้ว่านี่คือทางจริงๆอ่าไม่ผิดแล้วอย่างเงี้ยแจ้งใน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 มรรคถ้าถ้ามรรคออกหน้าเนี่ยมันยังไม่แน่มันก็ทางเหมือนกันที่จริงมรรคเนี่ยเป็นภาษามคธถ้าบ้านเราจะเรียกถนนเพราะฉะนั้นธรรมะที่เราพูดกันอยู่เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องของภาษาหรือเรียกว่าสมมุติตัวเนื้อแท้ธรรมะจริงๆไม่มีชื่อคือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงตามความเป็นจริงนั่นแหละคือคำว่าสัจจะเพราะว่าภาษาธรรมะที่สื่อออกไปมันถึงว่าเป็นสมมุติถ้าไม่มีสมมุติเนี่ยเราก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องแม้แต่คำว่านิพพานทำไมมีละหลายอย่างจังล่ะบางคนก็บอกบรรลุธรรมบางคนก็บอกตรัสรู้บางคนก็ว่าดับทุกข์พ้นทุกข์ในภาษาบาลีเองบางที่ก็เป็นวิสังขารเป็นอสังขตะเนื้อแท้ก็คือเป็นโวหารที่ต่างเวลาที่พูดเฉยๆเข้าใจไหมทีนี้มันเป็นเรื่องของภาษาธรรมเหมือนการเกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยคนเราก็จะเห็นว่าการเกิดแก่เจ็บตายคือต้องมีคนเกิดจริงไหมอ่ามีคนเกิดมีคนแก่มีคนเจ็บคนตายนี่ภาษา เราพูดกันแต่ในภาษาเนื้อธรรมทางปรมัตถ์ในความหมายก็คืออ่าถ้าเป็นภาษาธรรมเนี่ยมันจะไม่มีคนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลการเกิดการเจ็บการตายเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นภาษาธรรมเนี่ยเกิดจากปฏิจจสมุปบาทเกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปาทานเห็นไหมมีภพมีชาติชรามรณะนี่ภาษาธรรมเป็นเรื่องของนามล้วนๆหรือเรียกว่าเรื่องของจิตล้วนๆตอนแรกเขาต้องเอาเจตนาก่อนเหมือนกับเราเราอยากพ้นทุกข์เนี่ยอยากไหมนั่นแหละเขาเรียกว่าเอาตัณหาเพื่อละตัณหาถ้าเราไม่อยากพ้นทุกข์เราจะมาปฏิบัติธรรมทำไมเมื่อไปถึงความอยากแล้วมันอิ่มแล้วมันไม่ได้วางหรอกมันก็จะละของมันเองเอามานะเพื่อละมานะถึงไปถึงตรงนั้นแล้วมันก็จะดับลงเองไม่บวชเขาก็ทำความดีได้จริงไหมแต่นิยามในความดีของของคนเนี่ยความดีเนี่ยคืออะไรอ่าไม่ใช่ดีแต่ปากนะถ้าไปดีแล้วไปไล่ตีเขาก็ว่าดีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความดีนะดีเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเบียดเบียนเนี่ยไม่ใช่ความดีนะดีในทางศาสนาจริงไหมในความเป็นจริงถ้าไปเบียดเบียนคนอื่นเขาไม่เรียกว่าดีนะเพราะทำความเดือดร้อนจริงไหมอ่าความดีจริงๆต้องไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นเพราะเดี๋ยวนี้เราเพี้ยนชาวพุทธเราเพี้ยนแม้แต่พระเองก็ไปสร้างพระพิฆเนศไปสร้างอะไรก็ไม่รู้เห็นไหมไม่ใช่ไม่ชอบมันไม่ใช่ศาสนาเราเราไม่ได้ชอบหรือไม่ชอบถ้าท่านจะสร้างพระพิฆเนศท่านไม่ต้องมาบวชจริงไหมเขามามันมันมันไม่ใช่ศาสนาพุทธเนี่ยมันเป็นรูปปั้นของศาสนาอื่นจริงไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละคำว่ามันเพี้ยนศาสนาพุทธแท้เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าอ่าถึงเรื่องทุกข์ไงของดับลงแห่งทุกข์เท่านั้นและคำว่าอย่าลืมคำว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยต้องเข้าถึงรัตนตรัยเท่านั้นถึงจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้เข้าถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วนั่นถึงเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาจริงไหมไม่ได้ไปเอาพญานาคมาเป็นที่พึ่งอันนั้นไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกานะไปเอาสิ่งอื่นมาไม่ใช่พระรัตนตรัยอันนั้นไม่เรียกว่าอุบาสกอุบาสิกานะเป็นอุบาสกเทียมแล้วเอาผีเอาสางเอาเทวดานั่นไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาในความหมายของศาสนาพุทธเลยแต่เราต้องเข้าใจนะว่าศาสนาพุทธนี่ สอนถึงเรื่องกรรมกรรมะกรรมคือการกระทำนะทำดีๆทำชั่วๆไม่มีใครมาดลบันดาลไม่มีใครมาลบล้างให้ได้จริงไหมอ่าแม้แต่พระพุทธองค์ก็เป็นผู้ชี้ทางเฉยๆไม่ได้ช่วยทำให้เรานะนี่แหละคือศาสนาพุทธโดยแท้เป็นอย่างนี้มีใครมาดลบันดาลเสกเป่าเสกคาถาพุทธาภิเษกให้เราดีเราชั่วได้หรอกความหมายของพุทธไม่ใช่ไสยศาสตร์เพราะฉะนั้นศาสนาอื่นพระพุทธเจ้าตอนพระองค์อยู่อินเดียตอนตรัสรู้จริงไหมก็มีลัทธิอื่นๆพระองค์ก็ไม่เคยไปว่าเขานะ จริงไหม ได้เคยได้ยินไหมไม่มีเลยแต่ส่วนมากพวกเราจะไปดูคนอื่นไปรู้จักแต่คนอื่นแต่ไม่ค่อยดูตัวเองไม่รู้จักตัวเองสังเกตดูดีๆนะส่งยังไงส่งจิตออกนอก
ก็คิดแต่ข้างนอก
อ๋อก็ส่งความคิดก็ว่างั้นนะ <laughs> กูนึกว่ามึงส่งทางเคอรี่ <laughs> นี่แหละคำว่าสมุทัยคือส่งจิตออกนอกก็คือความคิดไหมแล้วแล้วแล้วส่งจิตออกนอกเนี่ย ถ้าความคิดไม่ใช่จิตแล้วมึงมึงจะส่งได้ยังไงแล้วไปรู้ว่าลาจิตว่างั้นไปรู้จิตคนอื่นก็รู้ความคิดจริงไหมแล้วปฏิเสธได้ไงว่าจิตไม่ใช่ความคิดเอาก็จิตก็จิตอันเดียวนี่แหละ
ไม่ใช่ที่เขาบอกจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง
โอ้อันนั้นเนื้อแท้แบบแบบส่วนรวมลงไปจริงไหมแล้วตัวสติเนี่ยก็เป็นจิตอ่ะ เรียกว่าสติก็ได้เรียกว่าจิตก็ได้ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจริงไหมขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าย่อเหลือรูปกับนามรูปก็คือธาตุสี่ที่นั่งอยู่เนี่ยตั้งอยู่เนี่ยนามเนี่ยสี่สี่ใช่ไหมสี่ขันธ์นี่คือนามหรือจะเรียกว่าจิตก็ได้นะสมมติว่าจิตก็ได้เอา จริงไหม แต่แต่สติอยู่ไหนล่ะ เอามารูปกับนามมาจากไหนอีกเอาสติอยู่ในลมหายใจอ้าวทำไมบอกไม่ไม่ว่าเอาจิตไว้อยู่ในลมหายใจเพราะฉะนั้นตัวเนื้อแท้เราก็คือสติกับจิตก็อันเดียวกันเอามา อยู่ในฐานของลมจริงไหมหรือฐานของกายที่ว่า กายในที่นี้หมายถึงลมกายกายกายในกายกายละเอียดจริงไหมเอาจิตไว้ในกาย วางไว้ที่ฐานของกาย คือฐานของลมจริงไหมและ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 ไอไอนามนี่ล่ะไอสี่ขันธ์นี่แหละนี่เขาเรียกว่าจิตเห็นจิตแล้วทีเนี้ย เห็นไหมมีสองละจิตหนึ่งก็คือความคิดจิตหนึ่งก็คือสติจริงไหม นั่นแหละเห็นไหมแยกออกมาเป็นสองละที่ที่ที่จริงความคิดเนี่ยเป็นจิตตสังขารจิตตัวหนึ่งก็คือสติความคิดเนี่ยคือจิตตสังขารเรียกว่าความปรุงแต่งแห่งจิตเห็นไหมไอ้ตัวผู้รู้เนี่ยตัวสติเนี่ยตัวพุทธะเนี่ยก็จะเห็นเห็นความปรุงแต่งทีเนี้ยมันจะแยกกันเห็นไหมนี่เขาเรียกแยกธาตุแยกขันธ์แหละคือเราเห็นเนี่ยเราเห็นมากเห็นทันมันเนี่ยโอ้มันไม่ใช่เราแล้วทีเนี้ยเห็นไหมมันเป็นสองแล้ว
ณตอนนี้ใช่ไหม ณตอนนี้
มันเป็นผู้ถูกรู้กับผู้รู้ละ มีสองละใครล่ะเป็นผู้รู้ความคิดอ่ะมันไม่ใช่เรานะผู้รู้เนี่ยมันจะรู้ความคิดจะเป็นผู้ถูกรู้มันมีสองแล้วมันแยกออกจากกันแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราว่าเราคิดจริงไหมแต่ทีนี้ไม่ใช่แล้วมันคิดแหละมันจะแยกกันโดยปริยายเมื่อมันรู้เท่าทันกันมันตามทันกันทีเนี้ยมันจะเห็นเกิดดับเกิดดับมันเกิดไม่ได้จนเกิดไม่ได้เมื่อมันทันกันมากมันเลยปรุงแต่งไม่ได้พอปรุงแต่งไม่ได้ มันก็เป็นอสังขตะไงไม่เกิดไงมันเกิดไม่ได้ในเมื่อมันเกิดไม่ได้มันก็สิ้นแห่งการเกิดจริงไหม แล้วไปเห็นอะไรล่ะเห็นแบบไม่ไม่เกิดถ้าไม่เห็นแบบเนี้ย ก็จิตไม่เกิดไง มันเกิดไม่ได้เพราะสติปัญญามันคุมหมดสัมปชัญญะมันรู้พร้อมเห็นไหมชัมโพธายะเป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เห็นไหมรู้พร้อมเนี่ยมันคือสัมโพธายะคือโพธิญาณเกิด มันเกิดไม่ได้รู้พร้อมเนี่ย มันก็เป็นนิพพานายะเห็นไหมคือท่องกันอยู่นะคำว่า อภิญญายะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งใช่ไหมสวดมนต์กันอยู่เนี่ยอภิญญายะก็หมายถึง อภิญญาหมายถึงยิ่งใช่ไหม ยิ่งแปลว่ายิ่งนะอภิญญาไม่ใช่ฤทธิ์ใช่เดชอะไรนะยะนี่แปลว่าญาณญาณะแปลว่ารู้ยิ่งรู้ยิ่งนี่หมายถึงจิตเห็นจิตแหละรู้เท่าทันกันแหละเสมอกันแหละสติกับกับความคิดอ่ะกับจิตสังขารกับสังขารนี่ทันกันแหละ นี่เรียกว่าอภิญญายะแต่เห็นกันมากๆจนสติเจริญขึ้นกว่าจนเกิดไม่ได้ เรียกว่า อภิญญายะก็เป็นเป็นเพื่อความรู้พร้อมต่อไปก็สัมโพธายะเห็นไหมรู้พร้อมเป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เห็นไหมก็นิพพานายะนิพพานนะนี่แหละเขาว่า นะธรรมะมันไม่ได้เรื่องยากเลยถ้าเราทำจริงถ้าเราไม่ไขว้เขวไปเอาอะไรมา เรากลับเอาสิ่งที่ถูกรู้เป็นธรรมะเรากลับไม่อยู่กับผู้รู้จริงไหมวิญญาณเกิดดับมึงไม่ต้องไปว่าเลยไม่ต้องไล่หาเลยเอาแค่นี้แหละเมื่อเมื่อเมื่อมึงเห็นความคิดปรุงแต่งไม่ได้วิญญาณมันก็ไม่มีไม่มีที่แอบอิงในเมื่อวิญญาณไม่มีที่ตั้งมันก็สุญญตาไง ก็เป็นนิพพานอยู่ดีมึงจะไปไล่หาทำไม พยายามจะขยายออกทำไมมึงไม่ให้มันน้อยลง ฮะอันนั้นมันเป็นอภิธรรมเราอยากขยายออกจนจะโอ้ปวดหัวตายหาเลยไม่รู้เอาไปเอามาถามตัวเองอยู่ตลอด นั่งคิดอยู่พิจารณาว่างั้นไปตีความอยู่อย่างนั้น ฮะถามไปถามมากูว่าจนจะหัวงอกแล้วยังไม่มีศีลสักตัวเลยความว่างนี่เป็นเวทนาตัวหนึ่งนะไม่ได้เป็นผู้รู้นะแล้วผู้รู้ว่ามันว่างไงมันก็อยู่กับผู้รู้สิความว่างเดี๋ยวมันก็ไม่ว่างมันไม่แน่นอนแม้แต่ความสงบเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนความสงบแบบนั้นน่ะแต่ผู้รู้จริงๆความสงบที่แท้จริงอ่ะ ไม่ได้ไปหลับตานะ ไม่ได้ไปนั่งขัดสมาธินะทีเนี้ยถ้ามันตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหรือความปรุงแต่งไม่ได้มันสงบเองสงบจากความคิดปรุงแต่งนี่แหละอารมณ์เกิดไม่ได้ก็เลยสบายเลย นั่นแหละเรียกว่าจิตไม่เกิดได้ละนี่แต่สงบอยู่ภายในทีเนี้ย ไปนั่งอยู่ในถ้ำในผาหลับตาถ้ามึงคิดอยู่มึงคิดว่ามันสงบอ่ะจะมีศีลไหมไปคิดถึงเมียชาวบ้านไปคิดถึงผัวชาวบ้านเขาอยู่นะทุกข์ก็เพราะว่าความขัดใจไม่พอใจนั่นเอง สุขก็แค่พอใจมันเป็นมันไม่เที่ยงมันแค่เป็นเวทนา อ่าเพราะฉะนั้นอ่ะอ่ะเราไปยึดเอาสุขเนี่ยว่าเอาทุกข์เอาไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยมาเป็นเรานั่นแหละคือยึดเอาของไม่เที่ยง นะมาเป็นของตัวเองมันก็ทุกข์สินะทำไมไม่อยู่กับผู้รู้ล่ะ จะไปอยู่กับของที่มันไม่เที่ยง นั่นแหละเราแยกแยะไม่เป็นยังออกจากมันไม่ได้ แม้แต่อารมณ์อ่าราคะอารมณ์โทสะอารมณ์โลภะอย่างเงี้ยอ่ะเรากลับไปอยู่กับอารมณ์พวกนี้ทั้งที่มันไม่ใช่ความเป็นจริง จริงไหมเนี่ยหลวงตาเนี่ยเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าหลวงตาเนี่ยเป็นคนรู้จักเป็นพระที่รู้จักอนาคต
ยังไงคะ
นะเห็นหมดเลยเนี่ยอนาคตพวกเธอ
อนาคตเป็นยังไง
อ่าตายหมดทุกคนเลยอยู่เนี่ย นะ จริงๆ ไม่มีใครเหลือแม้แต่กู <laughs>